สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ80ตัว Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเนาะ ทำแกงเนาะผัดพริกเผาปลาดุก ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะครับ เราจะใช้เป็นพริกเผานะครับเนาะ นี่ครับ จะใช้เป็นซอสผัดพริกเผานะครับ นี่ครับ อันนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราตำเครื่องเนาะเสริมอีกนิดนึง ตำพวกพริกกระเทียมเสริมอีกนิดนึงเนาะ อันนี้เราดูเหมือนแบบพริกเผาอาจจะแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ เพราะเราใช้จำนวนปลาประมาณเนาะ ประมาณ1โลนะครับ ครับ โอเค นี่นะครับเนาะ ก็มีนี่ครับ มีขมิ้นนะครับเนาะ มีขมิ้นให้มันเหลืองนะครับ ให้สีปลามันสวย ผมชอบนะครับ มันดับกลิ่นคาวดี แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริก แห้ง โอเค พริกแห้ง พริกแห้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปตำกันเลย ตำเครื่องแกงกันก่อนเนาะ ทำพริกแกงกันก่อน โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะครับ ใบผักอีตู่เนาะ เราจะใช้เป็นอันนี้ มันจะได้หอมๆ โอเค ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ เสียงดังมากเลยนะครับ ครับนี่ครับ ใส่เครื่องแกงเราลงไปเลยนะครับ โอเค คนคั่วให้หอมก่อนนะครับ โอเค ครับ นี่นะครับ เนาะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ เพราะว่า พริกเผาก็มันอยู่แล้วนะครับ โอเค พริกเผาใส่แล้วเราก็ตามด้วยนี่นะครับ เนาะ กะทิเลยนะครับ กะทิ ครับ ที่ทำหน้าตาเนาะ กะทิ ใส่ลงไปเลย กะทิประมาณครึ่งกล่องนะครับ ครึ่งกล่องอันนี้นะครับ นี่ครับ ขนาด 250 มิลลิลิตรนะครับ พริกเผาเราก็คนเข้าไปในกะนี้นี่นะครับ โอเค ให้มันหอมเลยครับ คนให้มันหอมเนาะ ครับ คนให้หอมๆเนาะ โอเค เดี๋ยวตามด้วยน้ำล้างครกเลยนะครับ ครับ เทน้ำล้างครกใส่ลงไปเลย อันนี้เราแบบเหมือนแบบผัด พริกแกงผัดเครื่องแกงให้มันเข้ากันให้มันหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตามด้วยปลานะครับ ครับ อันนี้เราใช้เป็นไฟเตาถ่านนะครับ อาจจะช้านิดนึงเนาะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนาะ ร้อนแล้วครับ เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตามด้วยปลาเลยนะครับ ปลาดุกเลยเนาะ โอเค จะใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ ครับ ใส่ปลาดุกลงไปเลยนะครับ โอเค จะใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ เป็นปลา นิลปลาอะไรก็ได้ ชอบปลาอะไรก็เราปลานั้นเนาะ แต่อันนี้คือแบบเราซื้อปลาดุกเนาะมา ปลาดุกแบบที่เราซื้อมาแบบ5 โล 10 โลซื้อมาขังไว้เนาะ เราก็ทำกินไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราอย่าไปคนมันบ่อยเนาะ เดี๋ยวมันจะเละนะครับ ปลาจะเละ ครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนะครับเนาะ เติมน้ำอีกนิดนึง โอเค เติมน้ำประมาณนี้นะครับ ปลาจะสุกก็พอดีนะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็ลดลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเนาะ แป๊บนึง คนก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ปลามันเดือดก่อน แล้วเราค่อย คนอีกครั้งหนึ่งให้กับปลาเนาะ เรามาปรุงกันเลยนะครับ โอเค นี่ครับ ผงชูรสนะครับเนาะ เราก็ใส่ไปเลย โอเค ผงชูรสประมาณนี้ โอเค รสดีนะครับ ครับ รสดีก็ประมาณนี้นะครับ เท่ากันกับผงชูรสแหละครับ โอเค ประมาณนี้พอ เพราะว่าเราใส่เป็นกะทิด้วยเนาะ มันอาจจะออกจืดเนาะ แต่อันนี้เราก็เลยต้องปรุงนะ โอเค ใส่น้ำปลาประมาณสัก 2 ช้อนเนาะ โอเคครับ ใส่น้ำปลา2ช้อน โอเค ใส่ลงไปเลย โอเค ใส่แค่นี้พอนะครับ โอเคครับ จะลองคนกลับด้านก่อนเนาะ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวปลาจะเละ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวรอหัวปลาให้สุกดีๆก่อน โอเค ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมลงไปเลยนะครับเนาะ ให้มีสีสัน เอาต้นมันใส่ลงไปก่อน โอเคครับ นี่ครับ ใส่ ลงไปก่อนเนาะ ให้มันสุกก่อน โอเค เดี๋ยวคนอีกรอบนึงเนาะ เละแล้ว เละแล้ว หัวปลานั่นแล้ว ได้ที่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวใส่ลงไปเลย ผักเนาะ ใบผักอีตูเนาะ โอเค กับใบต้นหอมเนาะ ใบผักอีตูเนาะ ครับ ใบผักอีตูกับอันใบหอมเนาะ ใบหอมกับใบผักอีตู ใส่ลงไปเลย ใบแมงลักเนาะ คนไทยเรียกใบแมงลักอะไรครับ ใบผักอีตูเนาะ โอเค คนให้มันเข้ากันหน่อย โอเค ใช้กระทะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ปลาประมาณ1โลนะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ครับ นี่ครับ ปลาเรา ตักให้ดูสักชิ้นก่อนเนาะ นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ชิ้นปลา โอ้ย หล่น นี่ครับ ปลาดุก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานไปรับประทานได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผัดพริกเผาปลาดุกเราเนาะ เราก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เนาะ น่ารับประทานมากเลยนะครับเนาะ สีเหลืองเนาะ อ๋อยเลย น่าเลยรับประทาน โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไร เวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆเนาะ จะได้ไม่พลาดเนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย